สาวโสดต้องฟังแล้วนะคะ หญิงที่ไม่เคยผ่านการตั้งครรภ์จะมีความเสี่ยงมะเร็งในเพศหญิงมากกว่าผู้หญิงที่ผ่านการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะอะไรวันนี้มาฟังกันนะคะ ข้อแรกคือผู้หญิงที่ผ่านการตั้งครรภ์หรือว่าผ่านการให้นมบุตรเนี่ยจะมีโอกาสของการตกไข่ที่ลดน้อยลงทำให้มีความเสี่ยงของการตกไข่ที่ผิดปกติที่น้อยลงเช่นเดียวกันค่ะ นั่นหมายความว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งในรังไข่ได้ ข้อที่สองการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในร่างกายนะคะ หญิงตั้งครรภ์และก็หญิงให้นมบุตรเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนค่ะ ซึ่งจะมีการพุ่งสูงของฮอร์โมนที่เรียกว่าโปรเจสเตอโรนนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่สำคัญในการป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมในเพศหญิง ข้อที่สาม เมื่อเราตั้งครรภ์และให้นมบุตรเนี่ยจะทำให้เกิดการพัฒนาของเนื้อเยื่อเต้านมค่ะ ซึ่งอันนี้จะช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดเซลล์ที่ผิดปกติที่เต้านม และลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมค่ะ ข้อที่สี่ การลดลงของฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนนะคะ อันนี้ข้อเสียคือเราอาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์นะคะ แต่ข้อดีอ่ะจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ ข้อที่ห้า เมื่อเราตั้งครรภ์หรือเมื่อเราให้นมบุตรเนี่ยจะทำให้เกิดสภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เพราะการตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา แล้วก็พวกกลุ่มสารเคมีในร่างกายนะคะ ทุกคนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในเพศหญิงได้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงที่ผ่านการตั้งครรภ์จะไม่เป็นมะเร็งเลยนะคะ เพียงแค่สามารถช่วยลดความเสี่ยงได้บางส่วน ยังมีความเสี่ยงอีกหลายอย่างนะคะ ที่เสี่ยงทำให้เราเนี่ยเกิดมะเร็งในเพศหญิง ไม่ว่าจะความเครียด การกินอาหารที่ก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งนะคะ การใช้กลุ่มคุมกำเนิดที่ไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเภสัชกรหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในการแนะนำดูแลเพื่อให้เกิดความเหมาะสม ถ้าท่านชอบข้อมูลในการดูแลสุขภาพแบบนี้ที่ไม่เคยรู้มาก่อน กดติดตามช่องนี้กันไว้นะคะ กับฝ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร certified จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ